โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบในห้องนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าห้องเลย ครับ เนี่ยพอเราเข้ามาครับก็จะเห็น ห้องพักของเรานะครับ จะเป็นประมาณนี้ ฮึบนี่ฮะ นี่คือห้อง ใน ห้องพักที่เลือกมานะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะก็จะมีโต๊ะมีนี่มาให้ นี่คือของสัมภาระของผมเอง มีอะไรพักออกไปด้วย นี่มีผ้าให้ครับผ้า แล้วก็ มีทีวี จอน้อย มีดาวเทียมด้วย แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆในการเข้าพักนะครับ ว่าถ้าทำอะไรผิดยังไงอะไรเงี้ยครับเขาจะมีคิดค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็มี น้ำมีกาต้มน้ำตู้เย็นน้อยฮะ ค่อนข้างแน่นได้ แช่น้ำเลยแล้วกัน นี่ แล้วก็มี ที่ใส่ของ ไฮไลท์สำคัญเราอยู่ด้านนอกเลยครับ นี่ ดูซะก่อน เนี่ยฮะเปิดออกมา ก็จะเจอนี่ภูเขาครับ นี่เห็นวัดผาซ่อนแก้วด้านหน้านู้นฮะ วัดผาซ่อนแก้วครับ ที่สำคัญเลยคือมันสามารถนั่งชิลตรงนี้ได้ นี่ เก้าอี้นั่งเก้าอี้บาร์ และนี่ฮะก็จะมีกระจก ที่ไว้ส่องด้านนอกเลยนะ อาบน้ำนี่ห้องน้ำเดี๋ยวดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำไม่ต้องบอกก่อนว่าไม่มีที่ล็อกนะครับ ไม่มีกลอนล็อกประตูนะ ห้องน้ำไม่มีกลอนล็อกเลื่อนออกมา ไม่แย่นะ ราคานี้ผมว่า โอเคนะ นี่ ก็ไม่แย่นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของห้องแล้วก็วิวที่ผมเลือกที่นี่เพราะว่า โอเคครับ ก็อย่างที่จะบอกคือทำไมถึงเลือกที่พักที่นี่ก็คือหนึ่งเลยคือ มันอยู่ใกล้ความสะดวกสบายครับ เพราะว่าตรงด้านนี้ก็จะเป็นทางลงเขา ไป เพชรบูรณ์ฝั่งนี้ไปพิษณุโลก ตรงนี้มันอยู่บนถนนเส้นหลักพอดีแล้วคือมันหา กินง่ายพูดง่ายๆหากินง่าย แล้วก็จะเดินทางไปเที่ยวตรงอื่นต่อ มันก็ไม่ลำบากขนาดนั้น รวมถึงการเดินทางไปไหนมาไหนนะมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นแล้วอย่างราคาตรงนี้ก็ไม่ได้สูงเกินไปด้วยอะไรเงี้ย ที่อื่นที่ผมดูละแวกเนี้ยในราคาเรทนี้มันก็ค่อนข้างจะได้ ในราคาที่สูงอยู่ แต่ที่นี่ก็ราคากลางๆนะครับ ถ้าเทียบกับตรงจุดอื่นเงี้ย อันนี้รับได้แล้วก็ดูฮะ วิวเนี่ยฮะ คือมันไม่แย่เลยนะณจุดตรงเนี้ย คือผมว่าก็โอเคนะเปิดกระจกมาแล้วมาเจอแบบ บรรยากาศชิลๆแบบเนี้ยผมว่าโอเคอะมันได้มาพักผ่อนหย่อนใจอย่างจริงๆอะอะไรเงี้ย เนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไง ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับว่าใครคิดเห็นแบบผมบ้าง ว่าการที่แบบว่าได้มา พักผ่อนแบบนี้มัน work ไหมอะไรเงี้ย
กินอะไรอ่ะ
ยังไงก็ เจอกันครับเดี๋ยว คงไปเที่ยวไหนตอนไหน
พอแล้ว
เยอะแยะเลย
มาม่าอุ้ยเดี๋ยวน้ำหก ยำมาม่า อันนี้จะเป็นปลาหมึกค่ะ
กดแล้วเหรอ เห็นเปล่า
ก้มลง ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง
แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ น่องไก่กับปีกไก่ ไส้กรอก ที่ขาดไม่ได้เลยคือเฟรนช์ฟรายค่ะ ยังไม่หมด ขนมครก ขนมครก
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
มันเป็นเปย์ตรงนี้
ได้เยอะมากเลยอ่ะ ว่านยำเด็กน้อยมากเลย
ใช้กล้องกล่องใหญ่ดิกล้องใหญ่ดีวะเอง กล้องใหญ่ดี
โอ้โห ยำเด็กน้อยมากเลยอ่ะ จะทำไร พอแล้วไม่ต้อง เปลี่ยนหรอก มันก็แบบหมดเลย
โอ้เขามันกระจอก โอเค นี่แฟนผมเอง เฮ้ๆก็คือไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับ
ยืนอยู่ริม ระเบียง ข้างนอกก็จะเป็นเขา อากาศเย็นค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างไหน present หน่อยดิ ไหน ไหนมีอะไรบ้าง present หน่อยบอกมามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
อ่ะไล่มาเลยไล่มาตั้งแต่ขนมครกเลยอ่ะ
นี่ไง
อืม นั่นคือขนมครก
ขนมครก แล้วก็
นั่นคือ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ย่าง ปีกไก่แล้วก็น่องไก่ทอด เห็นเปล่า
เห็นโอเค
อันนี้ยำมาม่า ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่
แต่ตามสภาพ
รสชาติไม่ค่อยจัดจ้าน
อันนั้นคืออะไรข้างหลังอ่ะ
อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานเห็นทุกอย่าง
เห็นไหม ไส้กรอก แล้วก็เฟรนช์ฟรายของเราเอง
โอเค แล้วทีนี้ก็เลย ออกไปหาอะไรกิน ตอนแรกกะจะซื้อกินซื้อหมดทางกินแหละแต่ว่ามันมืดแล้ว ก็เลยไปเดินเจอตลาดอันหนึ่งก็เลยแวะซื้อมาได้อย่างที่เห็นเนี่ย
ตลาดในวัด
ตลาดในวัดด้วยมันก็แปลกๆเนาะ
แต่ไม่ใช่งานวัดนะแต่ตลาดอะอยู่ในวัด
ก็ กินก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ไม่แน่จะมาบอกอีกทีว่าพรุ่งนี้เอาไงบ้าง ตอนเนี้ย หิวกินก่อนไปละกินก่อน